วันขึ้น1 ค่ำเดือน 5ของชาวเขมรถิ่นไทย เป็นช่วงเวลาที่เสร็จสิ้นฤดูการเก็บเกี่ยว เก็บข้าวขึ้นยุ้งฉาง เป็นเวลาแห่งการหยุดงาน และเฉลิมฉลองในช่วงเวลาที่เรียกว่าไงต่อ มีงานบุญประจำปีคือแค่แจ๊หรือตรุษสงกรานต์ ตามความเชื่อของผู้คนในแถบถิ่นนี้ ที่มีมาแต่ครั้งปฐมกาล ถือปฏิบัติสืบเนื่องต่อมา เชื่อว่าการได้ประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์บนที่สูงหรือบนภูเขาสูงจะเกิดอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ พนมสวาย ภูเขาไฟที่ดับสนิทมาหลายพันปี คือสถานที่สำคัญอันศักดิ์สิทธิ์ ปรากฏร่องรอยอารยธรรมของโบราณจวบถึงปัจจุบัน แสงแห่งศรัทธา ยังทอประกายแจ่มชัด ด้วยเป็นยอดเขาที่ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีขาว ซึ่งได้รับพระราชทานนามอันเป็นมิ่งขวัญ พระพุทธสุรินทรมงคล จากพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มีประเพณีวิถีปฏิบัติสืบพระศาสนา โดยเนื้อนาบุญอันประเสริฐ หลวงปู่ดู หลวงปู่โชติหลวงปู่เปลี่ยน นำพาพุทธศาสนิกชน ประกอบบุญพิธีคือบอนเลินพนมสวาย ประเพณีขึ้นเขาสวาย อันงดงามด้วยวิถีถิ่นวิถีศรัทธาแห่งพระพุทธศาสนา ในการบำเพ็ญกุศลที่สูงสุด เพื่อความสุขสิริมงคลแก่ชีวิต ซึ่งเจ้าเมือง กรมการเมือง พร้อมด้วยผู้คนทั้งหลาย ต่างได้ตกแต่งช้างประดับเกวียนบุษบกอัญเชิญพระพุทธรูป พร้อมทั้งนิมนต์พระสงฆ์แห่เป็นขบวนอันยิ่งใหญ่ตระการตา สู่การบูชาสักการะ ในการนี้ คณะรือมตรดได้รำร้องเป็นเพลงบอกบุญตามวาระแห่งทานการ รี่ไร รวบรวมจตุปัจจัย ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา และสังฆบูชา ด้วยปรารถนาพบอริยสุข และแผ่นดินพระศรีอารย์ ประกอบการละเล่นสนุกสนาน ผ่อนคลายจากการทำงาน อันเป็นช่วงเวลาที่ผู้คนทั้งหลายได้พบปะ จำเรียงร้อง ร่ายรำ ตามวิถีมรดกแห่งบรรพชน
មានរត់
เสียงสากตำข้าวกระทบกันเป็นจังหวะ ประกอบเสียงเพลงมโหรีพื้นบ้าน คือการ เล่น ลูดอันรี หรือรำสา การละเล่นพื้นบ้านที่เป็นวัฒนธรรมร่วมของผู้คนในอุษาคเนย์ ท่วงท่าแห่งการร่ายรำลีลาแห่งการโลดโผนพลิกแพลงสร้างความสนุกสนาน การเกี้ยวพาราสีของหนุ่มสาว เสียงปรบมือตามจังหวะสร้างความเร้าใจ จะมีการละเล่นอันใดเล่าที่สนุกสนานและสื่อวิถีความงามพื้นบ้าน ได้เพียงนี้
យ៉ាមកលោកណាដួងអើយនៅទ្រូជាងនៅទ្រូជុំនេមកលោកណាដួងអើយនៅទ្រូជាងនៅទ្រូជុំសង្សារបងអើយអមលោកដងណាស្រុកខ្ញុំនៅនាងស្រាយំណាសាអើយថាអមលោកដងស្រុកខ្ញុំស្រាយំណាសាអើយថាអមលោកដងគេយាយមកលោកណាដងណគេតានេមលោកដងគេយាយមកលោកណាដងណគេតាត្រយនយោនើយអមលោកដងនេះណានេនាងត្រជាងណាស្រួលអុយប្លែងហើយអមលោកដងនេះណានាងត្រជាងណាស្រួលណាអុយប្លែងហើយ។
นี่คือวัฒนธรรมประเพณี วิถีถิ่นสุรินทร์ แผ่นดินช้างใหญ่ ที่ประกอบกันเป็นสายใยแห่งอารยชนของคนกับช้าง บรรจงจรรโลงสร้างอย่างมหัศจรรย์ เป็นความผูกพันที่ร้อยรัดกันอย่างเหนียวแน่น มิมีเสื่อมคลาย